อ่ะมาจ้ะมาจ้ะอันนี้สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ น้องหญิงเขาเขตอำเภอบางบัวทองค่ะ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ บางบัวทองบางใหญ่ค่ะมาเมืองความเจริญของเมืองบางบัวทองบ้าง นี่นะคะขับรถเข้ามาในเมืองค่ะถนนกาญจนาคือเก่าค่ะฝั่งซ้ายมือสีส้มๆคือดูโฮมนะคะ ดูโฮมบางบัวทองนะคะเลยดูโฮมไปกับจะเป็นสะพานข้ามแยกสุพรรณบุรีค่ะ เขาแยกสุพรรณบุรีจะไปสุพรรณบุรีไปชัยนาทก็ เลี้ยวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะยังไม่ได้ถึงนะคะ อันนี้ไทยให้เมืองบรรยากาศสื่อ มาดูบรรยากาศยามค่ำคืน ของเขตเมืองหลวงกันบ้างเมืองหลวงปริมณฑลนะคะ ว้าวสวยอยู่เด้ เมืองหลวงปริมณฑลกันค่ะ นี่ จะมีป้ายสีเขียวบอกเลยทางหลวงจตุจักรเอ้ยทางด่วนจตุจักรขึ้นทางนี้ได้นะคะ นี่ปทุมธานีชลบุรีบางบัวทองตรงไปค่ะ มันก็จะขึ้นสะพาน จะขึ้นสะพานถ้าออกซ้ายออกขวาเดเมิร์ดนะคะแม่ บ่ต้องยานค่ะสองเส้นนี่เขาออกใช้บ่มีผิดนะคะว่าจะเขาจะไปตรงค่ะถนนกาญจนาค่ะ ออกเดหมดเลย นี่ข้ามสะพานมานี้ถ้าจะไปสุพรรณถ้าก็ตรงไปแล้วก็มันจะมีสะพานยูเทิร์นสะพานกลับกลับใต้สะพานนี่แหละ นี่ตลิ่งชันบางใหญ่ตรงไปนะคะเราจะไปทางนครปฐม เฮากะ ขึ้นไปเลยจ้า ไปทางตลิ่งชันนะคะ ถนนกาญจนา อันนี้จะเป็นเขตนนทบุรีค่ะ นี่สุพรรณมันสิบังคับบอกว่าให้ออกซ้ายนะคะกับถนนเส้นใต้สะพานนี่แหละแล้วก็ไปทางขวาไปเลย เราก็เข้าเมืองกันค่ะ นี่ค่ะมาดูบรรยากาศเมืองหลวงกันจ้ะอันนี้ก็ถือว่าเมืองหลวงนะเขาเขตกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ถนนกาญจนาเหมือนเดิมจ้ะ นี่พอลงมาปุ๊บก็เจอไทยวัสดุบางบัวทองนะคะ ถนนเส้นนี้ห้างสรรพสินค้าพันหลายค่ะ มีหลายห้างมาก โดยเฉพาะโลตัสเยอะมาก โลตัสบิ๊กซีเยอะมากนะคะตรงไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้ยังอยู่เขตบางบัวทอง เราก็ขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเมืองกันค่ะเมืองเมือง เมืองที่สวยงามที่สุดเลยศรีวิไลนะคะ เป็นเมืองศรีวิไลค่ะนี่ เอาออกขวาไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไทยวัสดุบ้านบิยองค่ะแล้วก็โลตัสค่ะ อันนี้ก็คือยังไม่เข้าเขตเมืองจ๋านะ ยังอยู่นอกอยู่นะคะ นี่ตลาดบางบัวทองค่ะอยู่ฝั่งซ้าย มีตลาดผลไม้ผลไม้หลากหลายนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ถ่ายบรรยากาศเมืองให้เมืองค่ะ บางบัวทองบางใหญ่ ติดกันนะคะ เขตสองจังหวัดอำเภอนี้ มีแต่บางทั้งนั้นนะคะแถวละแวกนี้ บางบัวทอง บางใหญ่ อ่า บางเลน นครปฐมก็บางเลน ไกลๆกันอ่ะ บางไทรอ่ะ ไกลๆละแวกกัน บางปลาม้าอ่ะ บางอะไรอีก หลายบางค่ะ แต่ที่แน่ๆ ถนนเส้นนี้สะพานบางบัวทองกับ บางใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตอยู่เซ็นทรัลเวสเกตอยู่บางใหญ่ค่ะ นี่ก็อยู่ถนนเส้นนี้คือกัน เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะ ตรงฝั่งนี้นะคะ สายสีม่วงค่ะ นี่ถ่ายบรรยากาศที่เมืองยังอยู่ในเขตบางบัวทองนะคะ แต่ก่อนบางบัวทองเงียบแห้งซูมือนี่สีวิไลไซโยไปเลยจ้า เมืองไม่มีวันหลับนะคะ แต่ก่อนโคตรเงียบเลยอะ ทุกวันนี้ ทะลุหากันหมดไซน้อยเนี่ยอำเภอไทรน้อย กลับรถ พระปิ่นเกล้าตรงไป เอาไปทางเส้นพระปิ่นเกล้านะคะ ท้ายเมืองค่ะ ไปเรื่อยๆ ถนนเส้นนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพื่อนเยอะ บ่เปรียวพร้อมค่ะ นี่ถนนกาญจนา ถนนเส้นนี้จะทะลุพระรามสองเลยนะคะ ไปสุดที่พระรามสองเลยนะ ถ้าตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆกับสีพิพาน เอ่อ แยกบรม แล้วก็แยกเพชรเกษมหนูตรงไปเลยจ้ะ แยกเอกชัยหนู แล้วก็ไปทะลุจุดพระรามสองนะคะ แถวนี้ทางลงทางด่วนก็ไม่เหมือนนะคะ เมืองไทยทางด่วนไปได้หมดเลย ทะลุหากันได้หมด นี่ เขาเฉลิมเขาเขตบางบัวทองนะนะ เอ้ยบาง เอ่อ บางใหญ่แล้วนะคะ เข้าเขตนี่ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถ นี่เห็นไหมเสาดิเห็นเสาตั้งปะคะอันนี้ จุดเริ่มต้น ของ สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ อันนี้มองข้างบนคือสะพานกลับรถไปสุพรรณค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวย ช่วงค่ำคืนกลางวันกับค่ำกลางวันกับกลางคืนคนละแบบเลยนะ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบกลางวันก็สว่างจ้า แถวนี้รถบ่ค่อยติดปานใดค่ะ ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆถนนก็หลายเติบค่ะ ถนนแยกเยอะมากเขาสร้างถนนเยอะมาก อันนี้จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงนะคะ ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้านะคะ เราก็ขับรถตรงไปค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าน่าจะเป็นเอ่อขนถัง ถังใส่น้ำค่ะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ดอนหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะเป็นดอนนะดังแถวนี้เพราะอยู่กระทุ่มแบนค่ะ เอาค่ะ ตรงไปค่ะ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ออกซ้ายนะคะ เพื่อจะไปมอเตอร์เวย์ได้ค่ะ นี่สถานีรถไฟฟ้า คลองไผ่หรือเปล่า ชื่อว่าคลองไผ่ไหม จำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้ว่าสถานีนี้คือสถานีอะไร นี่ค่ะ นี่ก็จะมีทางแยก รถไฟฟ้าข้างบนค่ะ ทางแยกรถไฟฟ้าข้างบนตารางกระขับโรบนไปนะคะ อันนี้จะเขาบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ก็จะเป็นเมืองเยอะมาก เป็นเมืองเป็นอะไรแบบเยอะแยะ อันนี้บิ๊กซีแอคตาอยู่ด้านขวา บิ๊กซีแอสตาอยู่ด้านขวานะคะ แต่ก่อนไปคาฟูเก่านะคะ บิ๊กคิงเขารื้อแล้วนะ เดี๋ยวต้องดูว่าบิ๊กคิงเขารื้อเขาจะสร้างเป็นอะไรไม่รู้นะคะ รื้อเรียบร้อยละค่ะนี่ไกลๆก็บิ๊กซีแอคตาค่ะ นี่เกษมราชเห็นไหมฝั่งขวามือเป็นเซ็นทรัลเวสเกต ตึกทรี เดี๋ยวดูซิ เขารื้อเป็นอะไร หรือว่ายังไม่เสร็จ อ๋อ บิ๊กซีเอ็กตาข้างๆ เสร็จแล้วยังไม่รู้ยังไม่เสร็จหรืออะไร มองไม่เห็นค่ะ มองไม่ชัด เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเขาเสร็จแล้วกัน ว้าว นี่ไงแม่ นี่ไง ที่น้องหญิงบอกว่าเซ็นทรัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ห้างที่ใหญ่ที่สุดคือตรงนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยเขาเยอะมาก นี่แหละเซ็นทรัลเวสเกตนี่แหละ มีเกียร์อยู่ในนี้ด้วย ที่จอดรถเยอะแยะมากมายโอ้ยก็ประดับประดาต้นคริสต์มาสเยอะมากเลย ไฟประดับประดาเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ ไทยมือ นี่ทางดงทางด่วนนี่แยกบางนี้นี่แยกใหญ่มาก ถนนเป็นเอ่อ ไม่รู้กี่เส้นต่อกี่เส้นนะคะ ถนนเขาแต่ว่ารถคันนี้เต้นดีมากเลยน่ากลัวมาก ฝั่งขวามือไปตลาดบานใหญ่นะบางใหญ่นะคะ ตลาดบางใหญ่มึงปั๊บปั๊บปั๊บ รถคันนี้เป็นเต็นท์แสดงว่านิ่มมากนะเนี่ยรถเต็นท์เนี่ย นิ่มมากเลยอ่ะ หรือว่าท่อมันเบาไม่รู้ ถังเบาหรือเปล่าอันนี้จะเป็นทางแยกนะคะแยกไปเส้นเขากรุงเทพเส้น เอ่อไป กาญจนบุรีราชบุรีไปเส้นนี้ค่ะแล้วจะ มึงมึงไปเอาค่ะไปบ่เป็นคือกันค่ะ ดูป้ายเอาละกันค่ะแต่ของเราจะเดินทางตรงอย่างเดียวนะคะฝั่งขวามือก็รถติดจักหน่อยมือก็รถติด ฝั่งเฮาก็บ่ติดนะคะ อ่ะไปค่ะ สักพักหนึงเฮาก็สิฮอดถนน การเอ่อถนนแยกบรมนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะคะถนนเส้นเดิมค่ะกาญจนาจ้า ฝั่งขวามือเป็นโลตัสพระรามห้านะคะ นี่โลตัสพระรามห้า และแล้วเราก็ ตรงไปค่ะบ่ต้องไปสนใจทางยงทางแยกอย่างนะคะถนนนครอินทร์ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะสะพานพระรามห้าไม่ต้องไปสนใจนะคะสนใจแต่ตรงไปอย่างเดียวพระปิ่นเกล้านครปฐมค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นไทยวัสดุบางกรวยนะคะอันนี้คือเขตบางกรวยนะ บางบัวทอง บางใหญ่แล้วก็มาบางกรวยพอบางกรวยเสร็จก็ลัดเข้าถนนกาญจนาถนนเส้นนี้เอทางบรมค่ะแล้วก็ทะลุไปพระรามสองได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าถนนเส้นบางนะคะ บางบัวทองบางใหญ่บางกรวยนนทบุรีทั้งหมดนะจ๊ะ นี่ค่ะนนทบุรีสังจนากสิเขา เขตกาญจนา กาญจนาเสร็จแล้วก็เข้ากาญจนาคือกรุงเทพแล้วนะนี่ เนี่ยเอาจากบางกรวยมานี่ก็เป็นเขตกรุงเทพแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ละค่ะเขาจะออกซ้ายค่ะนี่ ตลิ่งชัน นครปฐมซีไซค่ะ เขาจะออกไปทางนครปฐมนะคะผู้ใดจะไปเส้นเอ่อบรม ไปทะลุเพชรเกษม ไปกาญจนบุรีไปราชบุรีไปไต่ออกเส้นนี้ได้เลยค่ะ เส้นนี้นะหรือผู้ใดบ่อยากไปเส้นนี้กับไปทะลุพระรามสองก็ได้ก็ตรงไปค่ะไม่ต้องออกซ้ายนะคะตรงไปแต่ว่าน้องหญิงว่าเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักที่เข้าไปใต้กันนะมันจะผ่านลาดบุรีค่ะแต่ตอนนั้นเส้นลาดไปหอดอัมพวาเลยนะคะผ่านตรงไปเลยแล้วแต่มักค่ะ เส้นนี้ไปได้หมด แล้วแต่ผู้อยากไปค่ะ นี่ นี่ค่ะออกซ้ายไปเลยนะคะ ออกซ้าย พอออกซ้ายปุ๊บห้าก็ขึ้นสะพานจ้า เพื่อจะออกขวานะคะ เพื่อจะลงถนนกาญจนาค่ะ เอ้ยถนนบรม ถนนบรมราชชนนีนะคะใครเดี๋ยวเราบติดง่ายอยู่ นี่ เขาคว้าไว้เขาคว้าไว้ อืม เห็นว่านี่ป้ายบอกนี่ ชิดขวานะนครปฐมชิดขวานะ อย่าไปออกซ้ายนะคะ บางแคน่ะตรงนครปฐมนี่ ชิดขวาห้ากับชิดขวาไว้นะคะ สะพานมันมีรายแยกนะคะ สังเกตจุดประสงค์เราจะไปไหน จะไปทางนครปฐมห้ากะเข่าขวาไว้หันจะไปบางแคกะ ตรงไปค่ะพระประแดงตรงไปค่ะ พอนี่หันบางแคตรงไปไปพระรามสองเลยเด้ อันนี้เขาสิเข่าถนนการเอ่อ บรมราชชนนีค่ะ นี่ค่ะน้องหญิงก็ออกขวาไปจ้ะ นี่สะพานนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าแยก กาญจนา นี่ค่ะ ออกซ้ายเมื่อทั้งพุ่นก็สิไปสนามหลวงนะคะ อันนี้เข้าเขตกรุงเทพแล้ว เฮาสิผ่านพุทธมณฑลสายสองสายสามสายสี่จ้ะน้องหญิงสิเข้าสายสี่นะคะเพื่อจะไปกระทุ่มแบนค่ะ นี่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ น้องหญิงพามาถูกทางเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนี้ค่ะก็ลงถนนบรมนะคะ แล้วก็ เข้าถนนบรมแล้วมุ่งสู่ภาคใต้ได้เลยอันจะไปเส้นนี้นะคะอันจะผ่านเอ่อ ราชบุรีค่ะ ผ่านสมุทรสงครามนะคะ นี่หรือจะไปนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีไปรษณีย์ได้หมดนะคะนี่ค่ะเข้าตรงนี้ ไทยมึงไทยมึงสำหรับผู้ใดเอ่อสิมาฟังนี่แบบโดนๆมาเทือหรือว่าจำทางบ่ได้เนี่ยค่ะมึงคลิปนี้ได้เลย คลิปนี้ไปง่ายมาง่ายสะดวกสบายน้องหญิงเสริมจากแยกสุพรรณมาแยกบรมนะคะ แยกสุพรรณมาแยกบรมราชชนนีให้ เห็นไหมเขาทำเอ่อเขาเรียกว่าเกาะกลางถนนให้ยาวขึ้น เพื่อที่จะให้รถไม่ต้องเอ่อเข้าเลนแบบกระชั้นชิดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมครับถ้ารถไปใกล้เติมถ้าเราไปต้องเข้าเลนนอกนะคะ เดี๋ยวรถมันสติดถ้าเขาเลนในไว้เลยค่ะ นี่แล้วเข้าเลนในไว้เลย เพื่อที่จะ ขับง่ายๆค่ะ สังเกตรถฝั่งขวาน้ำเด้อ อ่าว่า เขาเลนในนะคะแล้วก็ตามรถคน ทางหน้าไปละ บอกไปใส่น้ำกัน รถคันนี้ไปกระทุ่มแบนให้กันละมั้ง นี่นะคะ อันนี้ก็ธนบุรีทวีวัฒนา อันนี้คือเขียวทวีวัฒนานะ เนี่ยธนบุรี โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลเอกชนที่หรูดูแพงมาก อันนี้ก็จะเป็นตลาดธนบุรีนะคะ นี่ฝั่งขวามือตลาดเปิดใหม่ แต่ว่าคนแบบเปิดใหม่ที่ปังมากจะบอกให้ ที่จอดรถเขาเยอะมาก เนี่ยเขามีกิฟต์แอนด์บอยด้วยเขามีตีน้อยด้วยนะคะ ตลาดขายส่งขายขายปลีกผักผลไม้นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าย่อยๆแมคโดนัลด์อยู่นี่ก็มีนะคะ อืมฝั่งขวามือค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คุณจะมุทนสายสองนะคะ แล้วเขาจะพอสายสามแล้วก็สายสี่น้องลิงกับซีเรียลสายสี่ค่ะ โอเคค่ะ รู้ทางอยู่เนาะไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงสิตรงไปแล้วเข้าบ้านนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ